ตอนที่211ผู้ชนะดูนั่นสินี่คือไม่อยากจะเชื่อจริงๆทันใดนั้นบนพื้นก็ปรากฏสมุนไพรวิญญาณกองหนึ่งมีสองสามคนที่สายตาเฉียบ แหลมร้องอุทานออกมาเสียงนั้นดึงดูดสายตาของผู้คนในทันทีแน่นอนว่าปรมาจารย์หลี่และฝูอวินจือก็ เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อทั้งสองเห็นสมุนไพรวิญญาณที่อยู่ใต้ขาของฮานลี่อย่างชัดเจน แล้วรอยยิ้มเบิกบานใจของนักพรตก็แข็งค้างในทันทีแต่หลังจากที่ปรมาจารย์หลี่ใจ ลอยไปเล็กน้อยก็ทั้งตกตะลึงทั้งดีใจพร้อมกับหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดังขึ้นมาขนมเปี๊ยะตกลงมาจากสวรรค์ดอกจันนี้ทำให้เขาจิตใจเบิกบานจนกระทั่งปรมาจารย์หลี่รู้สึกได้ว่าตัวเองลืมตัวเสียกริยาและหยุดยิ้มลงนั้นก็ใช้ สายตาที่ยิ้มหยีหยีมองมาทางฮานลี่ไม่หยุดไม่ว่าจะมองฮานลี่อย่างไรก็รู้สึกว่าถูกชะตา ทว่าใบหน้าของนักพรตขาวซีดจนถึงตอนนี้ก็ยังยากที่จะเชื่อได้ว่าตัวเองจะแพ้แบบนี้ สายตาที่มองมาทางฮานลี่จึงเต็มไปด้วยเจตนาไม่ดีโดยธรรมชาติ ศิษย์พี่เป็นอย่างไรหรือว่ายังจะทำให้ชนรุ่นหลังท่านนี้ลำบากใจอีก หลังจากที่ปรมาจารย์หลี่เห็นการแสดงออกของฝูอวินจือก็ส่งเสียงเห่อออกมาหนึ่ง ครั้งสาวเท้าพุ่งปราดไปอยู่ตรงหน้าของฮานลี่และเอ่ยด้วยใบหน้าแข็งเทื่อ ตอนนี้ฮานลี่เพิ่งจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ให้เขาแน่นอนว่าเขาไม่มีทางปล่อยให้ ชนรุ่นหลังคนนี้ถูกฝูอวินจือขู่ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ได้มิเช่นนั้นหน้าของเขาคง ไม่มีแล้วนักพรตถูกปรมาจารย์หลี่พูดใส่แบบนี้ถึงได้รู้สึกตัวว่าจากฐานะของเขาแล้วใช้ สายตาแบบนี้มองลูกศิษย์ขั้นฝึกปราณเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากจะถูกคน อื่นเข้าใจผิดว่าเขาต้องการขู่เข็นเพื่อแก้แค้นส่วนตัวกับชนรุ่นหลังจึงรีบร้อนเลื่อน สายตาออกไปเปลี่ยนไปยังอย่างฝืนๆให้กับปรมาจารย์หลี่และเอ่ยว่า ประสกหลี่เข้าใจผิดแล้วข้าแค่รู้สึกว่าดูจากพลังยุทธของเขาสามารถเก็บ สมุนไพรวิญญาณมาได้มากขนาดนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆจึงจ้องนานไปหน่อย เท่านั้นนักพรตรีบคิดวิธีแสดงออกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างสุดความสามารถแต่เมื่อ นึกถึงตบะของอสรพิษโลหิตเม็ดนั้นก็รู้สึกว่าในใจมีเลือดไหลไม่หยุดไม่ว่าอย่างไรสีหน้าก็ไม่มีทางฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ปรมาจารย์หลี่หัวเราะเห่อเห่ออย่างเย็นชาออกมาสองครั้งไม่ได้พูดถึง ประเด็นนี้ต่อถึงอย่างไรเสียตอนนี้เขาก็เป็นฝ่ายชนะพนันจึงไม่อยากพูดอะไรเพิ่มเพื่อ เป็นการกระตุ้นอีกฝ่ายอีกแต่เขาเองก็สงสัยเรื่องที่ฮานลี่สามารถเก็บสมุนไพรวิญญาณมาได้มากขนาดนี้ แต่ต่อหน้าคนของสำนักอื่นมากมายขนาดนี้ปรมาจารย์หลี่จึงไม่ได้ซักถามเรื่องนี้กับ ฮานลี่จึงทำได้เพียงทำเป็นมองไม่เห็นและมองข้ามผ่านไปในสถานการณ์เช่นนี้เขา ยิ่งร้อนใจมากขอแค่เขาชนะคนของสำนักกลืนจันทร์การเดินทางเข้าเขตต้องห้าม ของเขาในครั้งนี้ก็ได้รับผลตอบแทนครั้งใหญ่แน่นอนว่าจะไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ขอแค่สามารถทำให้เขาเป็นผู้ชนะพนันเขาจะสนใจว่าฮันลี่ขโมยสมุนไพรวิญญาณ พวกนี้มากจากไหนทำไม นักพรตเห็นปรมาจารย์หลี่แสดงออกอย่างปกติแน่นอนว่าจึงเข้าใจความคิดของ อีกฝ่ายภายใต้ความโกรธนั้นก็ทำได้เพียงเล่นเกมต่อไปดูต่อว่าอีกฝ่ายและอาวุโสชงอ ใครจะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะแต่จากการแสดงออกของอาวุโสชงอก็ไม่ได้ดีไปกว่านักพรตเท่าไหร่นักลูกศิษย์2-3 คนที่นำสมุนไพรวิญญาณออกมาวางด้านหน้าต่างก็ธรรมดาเป็นอย่างมากทำให้ เขายิ้มไม่ออกจริงๆตอนที่ปรมาจารย์หลี่กำลังจิตใจเบิกบานนั้นทันใดนั้นเรื่องราวก็กลับตาลปัตร หลังจากที่ลูกศิษย์2-3 คนของสำนักกลืนจันนำสมุนไพรวิญญาณมาวาง ด้านหน้านั้นฉับพลันนั้นทั้งหมดก็มีถึง10 กว่าต้นภายในพริบตาก็มากกว่าของสำนัก ฟ้ากระจ่างและหุบเขาใบเฟืองเหลืองกว่า 5-6 ต้นคาดไม่ถึงว่าจะสุดท้ายแล้วว่าจะเป็นผู้ ที่ชนะนี่ทำให้ปรมาจารย์หลี่ถึงกับงูงมแต่ผู้อาวุโสประหลาดชองออ้าปากหัวเราะเสียง แปลกๆอย่างเบอกบานใจ เอามาเอามาเอาตบะของอสรพิษโลหิตนั่นออกมาเถอะ ข้าคิดอยากจะหลอมยาพอดีไม่มีอะไรนำไปทำยาได้ดีไปกว่าตบะนี้แล้วผู้อาวุโสชองอเอ่ยทวงกับฝูอวินจือผู้ พ่ายแพ้ในครั้งนี้อย่างไม่เกรงใจ นักพรตฝูอวินจือได้ยินเข้าก็ฝืนยิ้มเล็กน้อยเปิดปากออกดูเหมือนว่าคิดจะพูด อะไรแต่ก็ไม่ได้พูดออกมาอาวุโสชองอเห็นเช่นนั้นก็จับจ้องด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ทำไมฝูอวินจือผู้มีชื่อเสียงแห่งสำนักฟ้ากระจ่างคิดจะปัดหนี้สินตัวเองหรือ ปัดหนี้สินข้าจะกล้าปัดหนี้สินกอกับอาวุโสชองอหรือแน่นอนว่าฝูอวินจือไม่ได้เปลี่ยนใจจะล้มเลิกเรื่องมอบตบะนั่นทิ้งไปจริงๆเพียงแต่ของล้ำค่าเช่นนี้เขายังคงเจ็บปวดใจไม่น้อยและแค่รู้สึกอาลัยอาวรณ์เท่านั้น เมื่อถูกอาวุโสชองอพูดเช่นนี้ใบหน้าของเขาก็เป็นสีแดงสลับขาวหลังจากกระทืบ เท้าด้วยความโกรธแล้วก็นำลูกอกลมๆสีขาวโยนไปให้อีกฝ่ายหลังจากนั้นก็เผยสีหน้า เจ็บปวดไม่อยากมองออกมาลูกบอลลูกนั้นก็คือตบะอสรพิษโลหิตอาวุโสชองอยกมือข้างหนึ่งขึ้นรับจิตวิญญาณเอาไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดหนึ่งรอบ แล้วก็ยิ้มอย่างเบิกบานแต่ว่าปากกลับยังเอ่ยอย่างพึมพำว่า ดูเหมือนคุณภาพของมันจะไม่ค่อยดีพลังวิญญาณก็ไม่เต็มอิ่มดูแล้วก็พอใช้ได้ เท่านั้นเมื่อนักพรตที่อยู่ตรงข้ามได้ยินประโยคนี้ใบหน้าก็เป็นสีแดงเถือกจนเกือบจะ กระอักโลหิตตายโกรธจนอยากจะรีบหนีออกไปให้ไกลๆเพื่อหลีกเลี่ยงความกลัด กลุ้มใจจากการสูญเสียครั้งใหญ่สหายหลี่เจ้าผู้แซ่หลี่จะให้คนนำแก่นโลหะไปส่ง2 ก้อนภายใน20 ปี ปรมาจารย์หลี่ก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นอย่างมากไม่รอให้อาวุโสชงอพูดเสร็จก็เป็นฝ่ายเปิดปากตอบรับ เฮ้อเฮ้อยังคงเป็นสหายหลี่ที่ตรงไปตรงมางั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อาวุโสชงอพยักหน้าด้วยความพึงพอใจหลังจากนั้นส่ายศีรษะเบาๆพลางกลับไปยังทางด้าน ของสำนักกลืนจันทร์การพนันครั้งนี้คือ1-3ทำให้ทุกสำนักที่มองอยู่ด้านข้างรู้สึกมหัศจรรย์ สุดท้ายปรมาจารย์หลี่และฝูอวินจือต่างก็ขโมยไก่ไม่สำเร็จแล้วยังต้องเสียข้าวสารดอกจัน ต่างก็แอบดีใจบนความทุกข์ของคนอื่นใครใช้ให้พวกเขาไปพนันกับอาวุโสชงอละ ไม่ว่าอย่างไรการเดินทางเข้าเขตต้องห้ามในครั้งนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผู้นำของแต่สำนักต่างก็เก็บสมุนไพรวิญญาณของลูกศิษย์ตัวเองและให้สัตว์อสูร ดมกลิ่นตรวจดูอีกครั้งและต่างก็พากันบอกลานำขบวนจากไปอย่างต่อเนื่อง คนของสำนักกลืนจันเปนอฝ่ายจากไปฝ่ายแรกตอนที่พวกเขากำลังทักทายกับ คนของสำนักอื่นๆและทยอยกันขึ้นไปบนเรือเทวจันทรานั้นฮานลี่กอดมองไปทาง นานกงหวนที่เป็นหนึ่งในนั้นไม่ได้แต่เมื่อผู้หญิงคนนี้ขึ้นเรือไปเป็นคนสุดท้ายตั้งแต่ ต้นจนจบก็ไม่เคยหันมองมาเขาแม้แต่แอวบเดียวทำให้ในใจของฮานลี่รู้สึกไม่ค่อยมี ความสุขนักแต่ว่าฮานลี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่นานก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติและ สนใจการจากไปของสำนักอื่นๆต่อตอนที่ฝูอวินจือและคนของหุบเขาวิญญาณอสูรจากไปนั้นก็มองมาทางฮานลี่ แอวบหนึ่งยิ้มอย่างเจตนาดีเล็กน้อยทำให้ฮานลี่รู้สึกอบอุ่นใจอยู่บ้าง หุบเขาใบเฟิงเหลืองถือว่าเป็นเจ้าภาพครึ่งหนึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้จากไป เป็นคนสุดท้ายดังนั้นรอจนสำนักอื่นๆทั้ง7สำนักจากไปหมดแล้วด้านนอกของเขต ต้องห้ามก็เหลือเพียงคนของสำนักใบเฟิงเหลืองอย่างโดดเดี่ยว แต่ปรมาจารย์หลี่กลับไม่ได้นำขบวนออกจากที่นี่แต่มองไปยังเขตต้องห้ามด้วย ความสงบเงียบไม่เอ่ยอะไรคนอื่นๆต่างเข้าใจเมื่อครู่ปรมาจารย์หลี่เพิ่งแพ้พนันไป จึงไม่มีทางอารมณ์ดีได้เพราะเหตุนี้จึงไม่มีใครไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไปเร่งรัดท่านอาวุโส จึงทำได้เพียงรอคอยอยู่ด้วยกันจากทางด้านหลัง หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานอารมณ์ของปรมาจารย์ก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมา เล็กน้อยถึงแม้ว่าจะยังไม่หันกลับมาแต่ก็ถือได้ว่าเอ่ยปากพูดแล้วและยิ่งไปกว่านั้น ประโยคแรกที่เอ่ยก็พุ่งตรงมายังฮานลี่ลูกศิษย์ที่มอบสมุนไพรวิญญาณมากที่สุดชื่ออะไรเข้าสำนักมาได้กี่ปีแล้ว ศิษย์นามว่าฮานลี่เข้าสำนักมาเกือบ3 ปีแล้วขอรับ ฮานลี่ปรมาจารย์หลี่ค่อยๆทวนชื่อของฮานลี่อย่างช้าๆราวกับว่ากำลังคิดพิจารณา อะไรอยู่และไม่ได้ตอบสนองในทันทีแต่กลับทำให้ลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ด้านหลังมอง สบตากันไปมาไม่รู้ว่าปรมาจารย์ปู่ท่านนี้คิดอะไรอยู่กันแน่ แต่ประโยคต่อมาของปรมาจารย์หลี่กลับทำให้ฮานลี่รู้สึกหนาวเย็นกระตุ้นจิตวิญญาณอย่างลึกล้ำ ฮานลี่พูดถึงขั้นตอนการได้รับสมุนไพรวิญญาณนี้มาสิข้าอยากฟัง ปรมาจารย์หลี่ดูเหมือนว่าจะถามอย่างเรื่อยเปื่อยถึงแม้ว่าในใจของฮานลี่จะกำลังตื่นตัวแต่ได้เตรียมตัวตอบคำถามเรื่องนี้กับคน อื่นมาตั้งนานแล้วเพราะเหตุนี้จึงไม่ได้ตื่นตระหนกพลางเอ่ยอย่างหน้าตาเฉยว่า ขอรับท่านปรมาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โชคดีอย่างมากถึงแม้ว่าศิษย์สออาในตอนนั้นจะได้เข้าไปใน เขตต้องห้ามแต่ก็น่าละอายใจยิ่งนักเพราะไม่ได้อะไรติดมือมาเลยแต่ว่าพออามาถึง วันที่4ตอนบ่ายที่ภายในหุบเขาที่ห่างไกลเป็นอย่างมากศิษย์กลับพบกับคนสองคนซึ่ง กลับต่อสู้แย่งชิงหญ้าหยกไขกระดูกคนหนึ่งคือชายเท้าเปล่ากระบี่สีเงินจากสำนัก กระบี่ยักษ์อีกคนคือผู้ที่มีรอยบากบนใบหน้าของสำนักป้อมสวรรค์ศิษย์จึงแอบหลบ ซ่อนตัวเอาไว้เป็นเช่นนี้ฮานลี่จึงเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายแต่ฝ่ายที่สามได้รับ ผลประโยชน์อย่างออกรสชาติและเรื่องที่ตัวเองโชคดีให้ดูเกินจริงทำให้ลูกศิษย์พี่น้อง ตระกูลฉีนอและคนอื่นๆได้ยินต่างพากันเผยความอิจฉาริษยาเป็นอย่างมากออกมา โดยไม่ต้องสงสัยปรมาจารย์หลี่ได้เรื่องที่ฮานลี่เล่าให้ฟังเสร็จก็พยักหน้าอย่างเงียบๆรู้สึกว่าพูด แบบนี้ถึงจะเชื่อมต่อกันมิเช่นนั้นลูกศิษย์อย่างฮานลี่ที่มีพลังยุทธต่ำจะสามารถเก็บ สมุนไพรวิญญาณมาจำนวนมากขนาดนี้ได้อย่างไรดูแล้วที่อีกฝ่ายเป็นดาวนำโชค น่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นหลังจากที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วปรมาจารย์หลี่ก็ไม่คิดจะสิ้นเปลืองแรง ไปซักถามอีกแต่หลังจากที่ไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่เขาก็เอ่ยกับฮานลี่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน ด้วยใบหน้าเคร่งขรึมว่าฮานลี่ครั้งนี้เจ้าสร้างผลงานให้สำนักของเราไม่น้อย แต่ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เป็นผู้ที่ชนะพนันแต่ก็ยังคงจะมอบรางวัลให้กับเจ้าข้าวางแผนว่าจะรับเจ้าเข้าเป็นศิษย์ใน นามของข้าเจ้าจะยินยอมหรือไม่ฮานลี่ได้ยินชั่วขณะนั้นก็เหม่อลอยณเวลานั้นไม่รู้ว่าควรจะมีปฏิกิริยา ตอบสนองอย่างไรถึงจะดีและเมื่อคนอื่นในหุบเขาใบเฟิงเหลืองได้ยินเข้าต่างก็พากันตกตะลึงแต่หลังจาก นั้นก็จ้องเขมองอมายังฮานลี่เผยความรู้สึกไม่อยากจะเชื่อออกมา เหลือเชื่อเกินไปแล้วพวกเขาไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม ปรมาจารย์ปู่ท่านนี้คาดไม่ถึงว่าจะรับคนระดับต่ำคนนี้เข้ามาเป็นลูกศิษย์คนคนนี้ไม่ว่าพลังยุทธหรือว่าคุณสมบัติต่างก็ธรรมดาแบบสุดๆดูไม่ออกจริงๆว่ามีจุดที่โดดเด่นตรงไหนถึงสามารถเข้าตา ปรมาจารย์ปู่ได้ดอกจันขนมเปี๊ยะตกลงมาจากสวรรค์หมายถึงอัจฉริยะที่หล่นมาจากฟ้า ดอกจันขโมยไก่ไม่สำเร็จแล้วยังต้องเสียข้าวสาร หมายถึงพยายามที่จะทำให้ตัวเอง ได้รับผลประโยชน์แต่สุดท้ายกลับจบลงแบบไม่สวย